สวัสดีค่ะป้า Petssy Channel มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะพามาทำยำนะคะยำหมูยอนะคะ นี่นะคะ ป้าไปได้หมูยอมาจากอุบลนะคะ ซื้อมานะคะ ใส่ผักกระเฉดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมไปด้วยกันด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกนี้นะคะป้าเพชซี่ก็จะมาหั่นหมูยอนะคะ หลังจากที่เราแกะเขาออกจากใบตองแล้วนะคะ คือหมูยออุบลนี้นะคะ หลังจากแกะแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเราจะหั่นแบบเป็นกลมๆแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาที่ว่าเราจะให้ยำของเราออกมาหน้าตาแบบไหนนะคะอย่างนี้ หั่นแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะหั่นเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นฉลับแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาที่ คนทางบ้านชอบเลยนะคะ ชอบแบบไหนจัดไปเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ป้าเพชซี่ก็มาตั้งน้ำให้เดือดนะคะเพราะป้าจะเอาหมูยอของเราลงไปลวกนะคะ ต้องลวกเขาก่อนนะคะ นี่นะคะ ลวกเขานิดนึงนะคะ ผักกระเฉดเราก็ต้องลวกนะคะ แต่อย่าไปลวกเขานานนะคะ ลวกเขาพอสะดุ้งน้ำพอนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ลวกนะคะ ทั้งหมูยอทั้งผักกระเฉดของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาใหม่ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ลวกหมูยอเรา แล้วก็ผักกระเฉดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาทำน้ำยำกันนะคะป้าเพชซี่ก็จะใส่พริกลงไปนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยเนี่ย เอาที่คนทางบ้าน กินได้นะคะ นี่ค่ะ ป้าก็ไม่อยากใส่เยอะนะคะ กลัวลุงคิดกินไปได้ แต่พอป้าใส่พริกน้อยก็บอกว่า อุ๊ยใส่น้อยไปอีกนะคะลุงคิดนี้ก็ <laughs> บางวันก็กินเผ็ดได้บางวันก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ แล้วทีนี้ก็ตามด้วยน้ำปลาเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องทำให้น้ำตาลปี๊บเขาละลายนะคะ หวานมากหวานน้อยนี่แล้วแต่เลยนะคะ ทีนี้ก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ นี่นะคะ ก็อย่าเพิ่งไปใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเขาจะรสใดรสหนึ่งเขาจะโดดเกินไป ทีนี้เราก็ทำให้เขาละลายนะคะ คนให้น้ำตาลของเราละลายนั่นเองค่ะ นี่นะคะ พอเขาเริ่มละลายนะคะ ป้าเพชซี่ก็นะคะ ใส่หอมแดงนะคะ ที่ซอยเรียบร้อยแล้วลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ทีนี้ก็ตามด้วยหมูสับนะคะ หมูสับลวกเรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะเยอะไม่เยอะนี่จัดไปเลยนะคะ ก็ตามด้วยหมูยอของเรานะคะที่ลวกเรียบร้อยหูรู้สึกป้าจะทำเยอะไปป่ะเนี่ย ใส่ไปเลยนะคะ พอดีน้องทับทิมนะคะจะชิมด้วยนะคะ แต่แม่ไม่แน่ใจค่ะ รู้สึกอิ่ม นี่ก็ชิมรสชาติเลยนะคะ ชิมรสชาติดูก่อนนะคะ ขาดเหลืออะไรแล้วนั่นได้นะคะ ไม่ค่อยนัว ไม่ค่อยนัวเท่าไหร่นะคะ ป้าไปซี่ใส่น้ำปลาเพิ่มอีกนิดนึง นี่นะคะแล้วก็มะนาวนิดนึงนะคะ แต่เผ็ดเนี่ยกลัวทับทิมกับลุงคิดกินไม่ได้นะคะ ป้าพอละพริกนะคะส่วน คนทางบ้านนะคะจะใส่จัดนี้จัดไปเลยนะคะ แล้วก็ถ้ากุ้งนะคะกุ้งกับถั่วเนี่ยใครไม่ใส่ก็ได้นะคะเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ชอบเขาก็ไม่ต้องใส่อย่างลุงคิดเนี่ยเขาจะไม่ชอบกุ้งเล็กเลยนะคะป้าก็จะใส่ป้าเอามาโชว์เพื่อให้รู้ว่าใครจะใส่ก็ใส่นะคะแต่ถั่วลิสงเนี่ยลุงก็ชอบนะคะ โอเคนะคะ นี้ป้าก็จะตามด้วยนี่นะคะ นี่ค่ะผักกระเฉดของเราเอาลงไปเลย นะคะคลุกเคล้าเขาให้เข้ากันกับพวก นี่ค่ะเครื่องของเราเลย ค่ะทีนี้นะคะพอคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะคะ นี่นะคะกับเครื่องของเรานะคะทีนี้เราก็ทำการโรยถั่วเลยนะคะเพราะรสชาติเนี่ยป้าปรุงได้ที่แล้วนะคะป้าเผื่อมากับใส่ผักกระเฉดแล้วนะคะ หรือหลังจากใครที่ใส่ผักกระเฉดจะชิมอีกรอบก็ได้นะคะปรุงอีกรอบก็ได้ เอาที่ถูกใจเราเลยนะคะแล้วขั้นตอนนี้นะคะใครจะโรยกุ้งก็โรยนะคะ เพราะว่าป้าเอามาโชว์แต่ว่าลุงคิดเขาไม่ค่อยชอบก็เลยไม่ใส่นะคะส่วนนี้นะคะนี่ใส่ลงไปเลย ก็ รสชาติป้าได้แล้ว ก็ถือเป็นอันเสร็จนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยำหมูยอใส่ผักกระเฉดของเราทีนี้เราก็ไปทำการชิมกันนะคะเดี๋ยวไปเจอกันบนโต๊ะอาหารค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะยำผักกระเฉดใส่หมูยอหรือว่าหมูยอยำผักกระเฉดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาทำการชิมกันนะคะวันนี้ก็มีน้องทับทิมมาร่วมชิมด้วยนะคะในฝีมือของป้านะคะเดี๋ยวป้าเพชรซี่ลุงคิดและน้องทับทิมก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะมาชิมด้วยกันค่ะ โอเคค่ะเชิญเลย
Enjoy.
อ่ะ
Something first.
ทับทิม first baby first
Start.
เอ้ย kid first You want ตะเกียบไหม
Yes.
อ๋อทับทิมเอาไหมอ่ะเอาตะเกียบด้วยโอเค
Muyo from Ubon.
อุบล yes ที่ we go market แล้ว
Wow.
buy
It's the best, best,
อันที่มี คลิปไปเดินตลาดบ้านข่อยนั่นแหละค่ะ
best Ubon.
เบ็ดมาก
Mm.
ผักกระเฉดที่ไฟเบอร์ค่อนข้างสูงดีมากเลยนะคะ
Mm. I'll take some matcha.
คือยำเยอะค่ะพอดีแม่หลับค่ะ
Mm.
เลยไม่ปลุก ไปปลุกแล้ว แม่บอกว่าไม่หิว
Right here.
พอดีเมื่อเช้า
Huh?
กินข้าวไปแล้ว ก็เลยไม่หิว
What's that papung?
ผักกระเฉด
Oh, shit.
เป็นอาหารมื้อเย็นได้เลยนะคะ ไม่ต้องกินข้าวนะคะ ถ้าในกรณีคนที่ลดความอ้วนนะ เผ็ดเหรอ
Mm.
เผ็ดนิดหน่อยสำหรับน้องทับทิม
Not it.
ลุงคิดบอกไม่เผ็ดแต่น้องทับทิมบอกเผ็ด
No. Really? Pet for you?
เอาหมูยอเนี่ยเอาเขี่ยพริกออกน้องทับทิมเขาไม่ค่อยกินเผ็ดค่ะน้องทับทิม
Amazing. Mm, รสชาติดี
รสชาติลุงคิดบอกรสชาติดี แต่น้องทับทิมเผ็ดนิดนึงอ๋อหมูยอกระเด็นออกแล้ว
What they put inside the หมูยอ Make from what?
หมู
หมู
ก็จะมีหมู มี black pepper
Mm.
ซอสเกลือใช่ไหมน่าจะมีแป้ง powder little bit for make them อ่ะบางคนเขาก็ไม่ใส่อ่ะ
They make it really good.
มันเลยกูลุงที่บอกกู Before I have small shrimp small กุ้ง but I know you not like but I not put ว่ามีกุ้งเล็กแต่ไม่ใส่เพราะลุงไม่ชอบ กินแล้วแกจะไอหลังเนี้ย
Yeah, the small kungs, they're the small ones they put in a pad Thai.
อือฮึ
Don't know.
ลุงไม่ชอบ
No.
Now finish Thai เอ็ดไหม driving from the
Mm.
เขาค้อ
No.
to เชียงใหม่ โอ้
Wait.
เอา water ไหม
Mm-hmm.
เอาน้ำให้ลุงก่อนค่ะสะอึก อุ้ย อุ้ย
I think some chili coming to my in my neck. Oh, but take water for me.
อ่ะ เอา water อ่ะ
Thank you. Thanks.
พิมพ์มาทิชชู่ไหม ลุงคิดเอาทิชชู่ไหม
Oh.
ลุงคิดต้องกินช้าๆหิวข้าวแล้วลุงคิดชอบกินเร็วค่ะ พอกินเร็วแล้วทีนี้แก
Yeah.
ไม่เคี้ยว
I eat too quick. I eat too quick.
ป้ารู้ค่ะ
That's true.
เวลาแกหิวข้าวจะจัดแกจะไม่ค่อยแบบเคี้ยวกลืนกลืนกลืนทีเนี้ยมันก็แบบเหมือนสำลักอะค่ะ
Ging, ging, ging.
กลืนก็คือแบบ
Hmm?
take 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 inside
Yeah.
อันนี้มันสำลักไง อร่อยดีอะ คือผักกระเฉดเนี่ยก็จะแข็งกว่าผักบุ้ง
Mm, yes.
ผักกระเฉดจะ more strong
Yeah, I think so too.
ทีนี้ลุงคิดอะเคยกินผักบุ้ง เคี้ยวแกเคี้ยวไม่นานมันก็ไม่เป็นไรไงคะแต่พอผักกระเฉดมันไม่เหมือนกันไงมันแข็ง
It's good fibers.
เนี่ยคู่ไฟเบอร์มาก
Really. ทับทิมอร่อยไหม
ขมมากเลยอ่ะ ผักกระเฉดขม
Okay.
มากเลยอ่ะ
Young kids don't like.
มันขมเหรอ
ใช่มันขม
น้องทับทิมก็จะไม่ก็ชอบกินผักค่ะ บอกขมมาก ต้องหัดกินผักทิม เขาไม่กินผักกินแต่แป้งกับเนื้อ พอผัก ป้าก็บอกเขาว่าไม่ได้มาอยู่กับป้าเนี่ยต้องพยายามกินผัก คือยายเขาไม่บังคับไงคะ ทีเนี้ย แม่เขาก็ไม่ได้อยู่ใกล้เขาอย่างเงี้ยค่ะ
Mm. It's not easy to make young kids like vegetables.
กินบ้าง
Mm. I like the taste of this pap. It's good.
ที่บอกว่าเทสอร่อย แต่น้องทับทิมเนี่ยผักเกือบทุกชนิดเขาไม่ชอบนะคะ เขาจะบอกว่าขม ไม่อร่อย แต่
Hmm.
ป้าต้องพยายามให้เขากิน เรียกมาตอนแรกไม่เอานะคะ ป้าบอกไม่ได้ต้องมา สัญญากับป้าแล้วว่า มาอยู่กับป้าต้องพยายามกินผักให้ได้ ดูหน้าคนไม่ชอบกินผัก
Don't be sad.
จะลุงคิดบอกอย่าเศร้า ต้องกินผัก
Have spaghetti for you in the fridge.
เมื่อเช้าก็กินสปาเกตตี้ไป เขาจะชอบแบบนั้นค่ะ เป็นแป้ง เป็นเนื้ออย่างเงี้ย แล้วก็ไม่กินผักเขาถึง ดูตุ้ยหนุยอะค่ะ
Mm. So true.
เคี้ยวนานๆค่ะ
How you call that? ยำหมูยอ
ผักกระเฉด
ผักกระเฉด Mm. I like with the peanuts good. Can put more peanuts for me, you know that.
ยิ่งชอบถั่ว
Mm, I love.
บอกว่าถ้าโรยเยอะๆนี่ชอบ หวนหมอที่อินนาบก็
No, no, it's good.
ป้าบอกก็มีเยอะแล้ว เอาหมูยอผสมกับผักคือ ไม่ใช่กินไปร้องไห้ไปฮะ บังคับให้กินผัก
Oh.
เริ่มโอเคยัง เริ่มโอเคแล้ว หนูหน้า อืม อืม เฮาข้าวหลามลืมผัวนะคะที่ซื้อมาหมดกันแล้วค่ะเมื่อกี้กินกับกาแฟเมื่อเช้า
Don't.
you drink with eat with กาแฟ อ่ะ
It's good with to eat with coffee.
ลุงคิดบอกว่าเข้ากันดีกับกาแฟค่ะ
Mm. Have some taste, some rochat that is really good, but some I not really match with coffee.
ไปบอกว่ารสชาติบางอันเข้ามากเลยมันมี3รสชาติไงคะ
Mm-hmm.
มีถั่วดำมีลูกตาล แล้วก็มีอะไรอีกนะน้องทัพทีเผือก
Ah, Pure.
แต่ไม่รู้ว่าลุงคิดชอบรสชาติไหน but you don't know what the taste
I don't know which one is the pure and which one.
เผือกไม่ใช่เผือกเผือก
<laughs> Pure. I don't know which one. Which one is the red one?
red one
The red.
red one มันก็ข้าวเหนียวดำไง ไม่มี red นะ
Not red, but violet
violet
or something like that.
ม่วง
Mm.
อ๋อเผือก
Ah, that's pure. Yeah, that one is good.
อือฮึ
I like that.
ลุงคิดชอบไอ้ที่เป็นผสมกับเผือกอะค่ะ เผือกมันจะออกสีม่วงๆเนาะ
Mm-hmm.
ก็บอกว่าชอบ
Hey.
โอ้โซดาอยากกินสลัดเหรอโซดา
ไปแล้ว
โซดา
She's hot. Soda is hot.
ร้อนค่ะ
Yeah, I take her to the air condition later. She like that.
รอพ่อ
Huh?
พาไปอยู่ห้องแอร์ ทิ้งไปหลายวันค่ะ กลับมาผอมเลย Leave โซดาเนี่ย 10 day up 10 วันกลับมา
Yeah.
slim เลย
I am.
Think your friend forget give food หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> Maybe.
ป้าบอกว่าเพื่อนลืมให้อาหารว่าทำไมหมาผอมลงเลยโซดาผอมลงเลย
Mm.
ค่ะป้าเพชชี่ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะยำหมูยอนะคะ น้องอะไรนะขอป้ามา ขอมาหลายวันแล้วล่ะค่ะ ก็ทำให้ดูแล้วนะคะ มาชิมให้แล้วนะคะยำหมูยอใส่ผักกระเฉดหรือว่ายำผักกระเฉดใส่หมูยอนะคะพอดีไปได้หมูยอมาจากอุบลด้วยนะคะ ก็มาทำให้ดูแล้วมาชิมให้ดูแล้วนะคะ กับ ลุงคิดแล้วก็น้องทับทิม <laughs> น้องทับทิมจะไม่ค่อยชอบผักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ต้องให้กินค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ให้กินตอนนี้โตไปจะแย่จะลำบากนะคะ เดี๋ยวไม่มีวิตามินในร่างกายนะคะ ก็มาทำให้ดูแล้วมาชิมให้ดูแล้วคลิปนี้ป้าเพชซี่ลุงคิดแล้วก็น้องทับทิมก็ขอฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ ส่วนคลิปหน้าป้าเพชซี่จะพาไปทำอะไรกินอะไรที่ไหนอย่างไรขอติดตามในป้าในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งปิ๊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 งไปด้วยนะคะ เวลาป้าเพชซี่มาอัพวิดีโอคลิป ก็จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของป้านั่นเองค่ะ ส่วนคลิปนี้ป้าเพชซี่ลุงคิดน้องทับทิมขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ ทำ ดูนะคะ
Thank you for watching. Thank you.
อร่อยดีค่ะ ไฟเบอร์สูงมากเลยค่ะ
<laughs> Yes.